Ford ปี 22 ใช้ปีละหมื่นโล ต้องคันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับส้มรถสวยสุวรรณโณออโต้คาร์เหมือนเคยค่ะ และวันนี้นะคะ ส้มจะพามาอัปเดตรถสวยเข้าใหม่ก่อนใครค่ะ ด้วยแบรนด์นี้เลยค่ะ Ford Ranger All New รถปี 22 ค่ะ มาพร้อมเลขไมล์เพียง 20,000 โลเท่านั้นเอง เดี๋ยวพาเดินดูห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะ นี่เลยเปิดง่ายๆนะคะ ด้วยระบบ โช้คคู่ค่ะ ผ่อนแรงไปได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพของห้องเครื่องกันก่อนเลยว่าสภาพของห้องเครื่อง Ford คันนี้ มีสภาพเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มจากนี่เลยฝากระโปรงนะคะ สีเดิมบางนะ รู้ได้ยังไงว่าสีเดิมบางนะ นี่เลยมีรอยขีดข่วนเลยนะ ทุกคนเนี่ยมีรอยสีถลอกแปลว่ายังไม่ได้ทำสีนะคะ และสภาพของห้องเครื่องนะ ใหม่กิ๊กกันไปเลยค่ะนี่เลยบอกเลยสวยๆเดิมๆแบบนี้ และแบบ ออกแนวสไตล์ ใครที่เป็นแฟนคลับ Isuzu นะ แล้วแบบว่าเป็นสายฝอสายฟอร์ดคันนี้ก็ได้นะคะ ด้วยสติ๊กเกอร์ลาย X Series ค่ะ แต่งเท่แต่งซิ่งมาให้แล้วนะ แต่ว่าเป็นยี่ห้อ Ford นะคะ ขับ Ford ยังไงให้ได้อารมณ์ X Series ส้มแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ ไฟไม่เหลืองไม่ฝ้าไม่แตกไม่ร้าวนะ ไม่เข้านะ คันนี้มาพร้อมเครื่อง 2.2 6 สปีด แม็กสวยซิ่งดำดุโดดเด่นมาก ๆ เลยนะคะสติ๊กเกอร์รอบคันสวย ๆ ตัดกับสีดำแบบนี้เลยค่ะ มาดูออปชั่นภายในกันเลยนะคะ คันนี้เป็นตัวแคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายมาก ๆ เลยค่ะ ไล่ไปเลยนะ ภายในเน้นเป็นโทนสีดำนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบระบบมัลติฟังก์ชันค่ะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด หน้าจอสัมผัสค่ะ นี่เลย เบาะเป็นเบาะผ้าคู่หน้านะคะ แล้วก็เบาะหลังเป็นหุ้มหนังให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เลยสวยๆแบบนี้นะคะ ยังมีรอยมาร์กเดิมอยู่เลยนะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะแวะมาดูรถทดลองขับก็ได้เลย เรามาต่อกันที่ด้านหลังกันบ้างเลยนะคะ ด้านหลัง ด้านท้ายเป็นยังไงกันบ้าง นี่เลย ติดสติกเกอร์รอบคันกันไปเลยนะคะ และมีโลโก้ Ford โดดเด่นมาแบบนี้เลย ฝาท้ายก็เปิดง่าย ๆเลยค่ะ นี่เลยสภาพนี่เลยให้ไปเลย 90%นะคะ ไฟท้ายก็ไม่เหลืองไม่ฝ้าไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะคะ เช็คระบบไฟ เช็คระบบของเหลวให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ใครที่สนใจอยากจะแวะมาดูรถสภาพจริง ๆ หรือทดลองขับก็มาได้เลยนะ ที่สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีค่ะ บอกเลยคันนี้เปิดราคาขายไว้เพียง 449,000 บาท ฟังไม่ผิดนะคะ ตากล้องนี่ อึ้งไปแป๊บหนึ่ง Ford Ranger All New 2.2 6 Speed คันนี้ รถปี 22 เปิดราคาขายเพียง 199,000 บาท ค่างวดเริ่มต้นเพียง 7,000 บาทด้วยรถปี 22 เลขไมล์เพียง 20,000 โลค่ะ อย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 099-635-9415 ค่ะ และอีกหนึ่งเบอร์ค่ะ 099-635-9414 ค่ะ ออกได้ทุกจังหวัด ออกได้ทุกอาชีพเลยนะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ส้มไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ